สบายดี มื้อนี้พบกับช่อง PHUMEE PHUMEE มื้อนี้จะมาเล่นเกม สงครามรถตั้งหรือว่าสงครามรถถัง หรือว่า World of Tanks อันนี้เป็นรถถังของกองทัพแดงเนาะ เป็นรถปืนใหญ่ติดรถบ่แม่นรถถังดอก เป็นเขาจะว่าเป็นรถถังซุ่มยิง ซุ่มยิงเนาะ หรือว่า sniper sniper tank ภาษาอังกฤษบ่ค่อยได้เท่าใดก็ขอโทษด้วย อืม มื้อนี้สิเล่นตัวใดดีเนาะ ก็บ่มีสิทธิ์เลือกได้แหละ Panzer แล้วก็ T ตระกูล T ก็มีแต่คันเดียว ที สามสิบสี่ ที สามสิบสี่ ที สามสิบสี่ มันบ่ได้ดังใจเด้ เอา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 มันคือว่าช้าแท้ ที สามสิบสี่ก็บ่ได้ Panzer เอาปืนใหญ่นี่แหละ เอา sniper เนี่ยไปซุ่มยิงมัน มันสิกากหรือมันสิฮา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง PHUMEE PHUMEE แด่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ในการสร้างคลิปในครั้งต่อๆไป กดไลค์ให้แด่ หาการเล่นใหม่ๆ โอ้ที่หักส่งมาอีก จุ๊บจุ๊บจะฝากก่อนเด้อที่ฮัก ตอนนี้ค่อยค่อยดิ้น World of Tanks ก่อน เพื่อแฟนๆ World of Tanks ฉบับมือถือ ซุ่มอยู่นี่แล้วแหละตอนนี้นะ ซุ่มเลย เอามาบ่ถือปอนจักเทื่อเว้ย มึงอยู่ไสวะ โอ้ ทางนี้ทางนี้ ผัดบังกูหน่วยผู้หาเอ้ยนี่ซุ่มเข้าไป โอ้ย หามึงเอ้ย บังหน่วยผู้ ถอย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 บ่ทันได้ยิงนำเขาซ้ำอืมหาแดกมึงเอ้ยอ๋อเขาคือว่ายิงกันคือว่าพิลึกแท้วะปานให้ยิงเลยติขอจักนัดจักนัดขอจักลูกจักลูก ขอจักลูก ขอจักลูก เน้นเน้น ขอเน้นเน้น โอ้ เน้นเน้น โบเข่า โอ้ มึงถอยมาถอยมา เอิ้นเนอ เต็ม ตัว นั่นนะวะ <laughs> มึงยิงบุถือกากมึงก็ได้เนาะ คันว่ากากแล้วมีปัญหาโลด คันว่ามึงกากมึงกากแล้วมันโอ้มัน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  ตอนนี้มัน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  มันหลายมันหลาย มันหลายพี่น้อง เกม World of Tanks มันสุดยอดเลยเด้นี่ สุดยอดเกมรถต่าง ใฝ่ฝันมาแต่ด้นแล้ว เอ้าจะไว้ โอ้ยแล้ว บ่ได้แดกซ้ำ โอ้อยู่นี่เอง มึงเฮ็ดกู <laughs> ก่อนหามึง หามึงเอ้ย มึงจะไปไส โอ้ยหามึงเซ็ตเซ็ตเซ็ต หนีบ่ได้แล้วก็ ดุดเลย หนีบ่ได้ก็ดุดเลยสนใจหยังโอ้ยขวดซ่าแท้ เดี๋ยวว่า ตายแผด ตายเวียนเลย บ่เก่งบ่หาหยัง เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เน้อ ไปก่อนเดี๋ยวสิเบิ่งเขาก่อนว่าเออเบิ่งเขาก่อนซะ มันสิชนะ อุ้ย ยังสองคันหนึ่งเอาเลยแม่สู ไอ้ห่านี่คือว่าย่านตายแท้นี่นี่ไปเลยลุยเลยลุยเลย อืมก็นั่นตัว โอ้มึงเก่งหลายสุดยอดมันก็แต่นี้ตัว ได้เอาห้าคันพุ่นโอ้มันของมันอีกคันนี้ของมันอีกของมันอีก แล้วว่ามันเอาไปแดกซ้ำ โอ้เก่ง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 กูดเข้ามานี่สุดยอด เอาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อเอาเท่านี้ก่อนมื้อนี้ เสร็จกับที่ฮักก่อนเดี๋ยวที่ฮัก เดี๋ยวที่ฮักจะเครียดที่ฮักทำงานมาเมื่อยๆขอไปหาที่ฮักก่อนเด้อ เอา